นั่งรถเขียวเที่ยวป่าละอู วิว ไปไปไป ตอนนี้กำลังเดินทางไปป่าละอูนะจ๊ะ
ไปทำไรป่าละอู
ทริปนี้เราจะไปตามรอยทุเรียนกัน
ฮะ
ทุเรียนป่าละอูเป็นยังไงไม่เคยรู้ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปดูตั้งแต่ทุเรียนต้นแรกเลยแล้วก็จะตลอดทั้งทริปจะมีแต่เรื่องทุเรียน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 นะไป
ไป
ไป
ตอนนี้ก็มาถึงจุดแรกแล้วเป็น
ครับตรงนี้เรียกว่าเป็นกลุ่มอนุรักษ์ผ้าทอมือ
ใช่จะเป็นการทอแบบกี่กระตุก
ใช่ของ
แล้วก็มีจุดเด่นอย่างหนึ่งคือเป็นผ้าใยสับปะรด
ใช่ใช่ใช่
จะเป็นยังไงต้องไปดูนะ
มีเขาบอกว่า มันจะไม่เหมือนที่อื่น นะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
ต่างยังไงเข้าไปดูกัน
ฮะ
ผืนนี้นะคะจะเป็นผ้าที่ผสมใยสับปะรดเข้าไปซึ่งใยสับปะรดก็จะเป็นสีขาวตรงนี้นะคะอันนี้เป็นลายยกดอกเนาะ ส่วนผ้าที่เป็นใยสับปะรดเลยอันนี้หมดไปแล้วนะคะของขายดีมาก ของพิเศษของที่นี่เลยนะคะ
จะต่างกันสีต่างกันลวดลาย
ดูนะคะอันนี้จะเป็นผ้าใยบัวนะเขาจะบางนิดนึงแล้วก็มีลายในตัวอันนี้เป็นผ้าใยสับปะรด ก็บางเหมือนกันนะสัมผัสแบบว่าเบาๆใส่สบายแล้วก็นิ่ม
อืม อืม
ถ้าเป็นผ้าฝ้าย ผ้าฝ้ายจะเป็นอันนี้นะคะ
อันนี้
ผ้าฝ้ายก็จะหนากว่าขึ้นมาเลยอันนี้3แบบ นี่
อืมไปดูสามแบบ
ผ้าแต่ละแบบใยแต่ละแบบก็มี character นะ
อืม texture อะไร
ใช
ต่าง่
ทาง เจ้าของ
ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนป้าชวนนะครับเป็นสวนที่ มีต้นทุเรียนป่าละอูต้นแรกปลูกกันที่นี่นะครับ
ใช่
เป็นต้นทุเรียนที่พระราชทานโดยสมเด็จย่านะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันอยู่
ไปดูกันทุเรียนป่าละอูต้นแรก
ตรงนี้ ใช่เลยครับ
เห็นเขาบอกว่าต้นสูงใหญ่มากเลยนะพี่
อายุเขาว่าประมาณสัก60ไม่แน่ใจนะ
โอ้
หลาย
ก็คือทุเรียนป่าละอูเนี่ยมันคือทุเรียนหมอนทองถูกไหม
เขาว่ากันว่าอย่างนั้น
คือทุเรียนหมอนทองที่เอามาปลูกที่ป่าละอู
ที่นี่ เป็นพันธุ์หมอนทอง
ก็คือสมเด็จย่าในพระราชทานให้มา
อือฮึ
เป็นพันธุ์หมอนทองนี่แหละแต่เอามาปลูกในพื้นที่ป่าละอู
แล้วก็ ขยายขยายขยายกันไป
ใช่ แต่ด้วยสภาพดินของที่เนี่ยมันก็เลยทำให้มันกลายเป็นหมอนทองที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
มันก็เรียกว่าเป็นลักษณะทางภูมิศาสตร์
เนาะ อ่า
นะที่ทำให้ พืชพันธุ์มันก็ปรับตัวแล้วก็กลายเป็นได้รสชาติใหม่ๆออกมา
ใช่ เดี๋ยววันนี้เราได้ชิมกันแน่นอนนะคะ
จะชิมใช่ไหมฮะ
ไม่ชิมค่ะเฮ้ยฉันต้องชิมใช่ไหม
ต้องชิมฮะ
จริงๆคือเมย์ไม่กินทุเรียนนะแต่ว่ามาทริปทุเรียน
ต้องชิมฮะ
ต้องชิมเดี๋ยวจะลอง
อื
นี่ได้มาแล้ว
มาแล้วจ้า ทุเรียนป่าละอู
ขาวนวลเนียนกลิ่นเขาน้อยจริงๆนะ
กลิ่นน้อยมาก
กลิ่นน้อยเพราะว่านี่สามารถที่จะยืนใกล้ชิดกับมันได้มากขนาดนี้ ชิมเปล่า
อือหือ
เดี๋ยวมีให้กินอีกเยอะ
ใช่ ดูสก่อนนี่ก็ผ่าเก็บมาจากสวนเขาเลยนะฮะ
ใช่อยู่หน้าสวนแบบนี้เลยสดไม่สดก็ดูเอา
อืม
จ้ะ ป่ะ ต้องแอบขนาดนั้น <laughs> ดูลักลอบกินมากอะดูแบบตะกะด้วย อ่ะชิมแล้วรสชาติเป็นไงเอามาน้อยมากเลยอะ
ชิมก่อน
ชิมไว้ก่อนเป็นไงคะ
อันนี้เขาบอกว่ายังไม่ค่อยสุกดีด้วย
เออดูออกว่ายังไม่ค่อยสุก
ว่ามันก็จะออก แต่ก็ออกว่ามัน
อื้อหือมือ
ออกมันนิดนึง
อืมเขาว่ามันจะออกมันๆติดปากเลย
แล้วก็หวาน อือดูตะกะเนาะ
ใช่ ตะกะแรงมาก
อร่อยดีครับ
อย่าทำซองทิชชู่เปื้อนทุเรียนนะ
ก็ แต่กลิ่นน้อยมากเลยนะ
กลิ่นน้อยมากค่ะ
กลิ่นน้อยมาก
กลิ่นน้อยมาก
กลิ่นน้อยมาก คือค่อนข้างจะ อร่อย
อร่อย
enjoy แน่ๆสำหรับคนที่ชอบทุเรียนต้องลองครั้งหนึ่งในชีวิตทุเรียนป่าละอูครับ
โอเค
นี่อันนี้เป็นทุเรียนจากสวนป้าชวน อันนี้คืออันที่สุกแล้ว พร้อมขายนะครับ รสชาติจะ หวานมัน อร่อยกว่าเมื่อกี้ตอนอยู่ในสวนมันจะออก ยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ อันนี้ดีมากเลย อร่อย ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ Quality Time
ฟาร์มสเตย์
Farm Stay นะครับ
ใช่เป็นฟาร์มสเตย์เปิดใหม่ที่ป่าละอูนะ
ใช่
ไฮไลท์ของกลางวันนี้คือ
บุฟเฟ่ทุเรียนฮะ
บุฟเฟ่ทุเรียนป่าละอ
โอ้โห
ู ใช่แล้ว เรามาทริปทุเรียนเราก็ต้องกินบุฟเฟ่ทุเรียนเป็นมื้อกลางวันนะ
เดี๋ยว ที่นี่อ่ะนอกจากเป็น มาเป็นอะไรอ่ะ
เป็นฟาร์มสเตย์แล้วเขาก็มีฟาร์มผัก
เป็นฟาร์มสเตย์แล้ว ฟาร์มผัก
ปลูกออร์แกนิก แล้วก็มีไก่ให้เก็บไข่
มี หลายๆอย่าง
มีแพะมีอะไรอย่างเงี้ย มีรถบ้าน
เป็น
มีกระโจมเต็นท์เยอะแยะเลย
มีที่พักด้วย เรียกว่าเป็นที่เดียว
ใช่
อยู่ได้ที่เดียวเลยนะ
ใช่ ใช่
สบายสบาย
แต่เราต้องไปกิน
กินข้าวก่อน
บุฟเฟ่กันก่อน
ไป
ไป
โอเค มายัง
ไปดิ
อยากกินแล้วอ่ะ
ไปเลย มาแล้วบุฟเฟ่ทุเรียนมื้อกลางวัน มีผักกรอบๆผักออร์แกนิก แล้วก็มีทุเรียนป่าละอูนะคะ หยิบได้ไม่อั้นเลยนะเนี่ยอันเนี้ย <laughs> ไฮไลท์ของบุฟเฟ่ก็ต้องเป็นทุเรียนนะคะ นี่ แล้วนอกจากทุเรียนสดๆแล้วยังมีอะไรอีก
ไอติมทุเรียนครับ
ไอติมทุเรียนมาเป็นไอติมทุเรียนอยู่ประกบอยู่ในขนมปัง
ใช่
เป็นแบบเบอร์เกอร์ไอติมทุเรียนเลยอ่ะ
น่าลอง
เออ
งับเลย
ลองอะไรก่อนดี
เอาทุเรียนก่อนนี่มันยังแข็งอยู่
เอาทุเรียนก่อน กินไปกี่ภูแล้ววันเนี้ย
จะนับ
เราขอดูใกล้ๆหน่อย
อืม
ไม่ค่อยเละเนอะ
อืม
ใจหนึ่งก็อยากลองชิมอีกใจหนึ่งก็รู้สึกขนลุกบอกไม่ถูก
อย่าฝืน
เป็นยังไงมันเป็นยังไงไหนเหล่าสิ
หวานมันอร่อย
หวานมันอร่อยเขาบอกว่ามันไม่ค่อยหวานมากเหมือนทุเรียนอื่นจริงไหม
เอ้ยเราว่ามันก็ใช่อาจจะหวานแบบ หวานกำลังกินอ่ะไม่ เลี่ยนมาก
อืมโอเค
ลองเลยลองเลย
โอเค ทีนี้วันนี้ เป็นไงครับทุเรียนเชื่อม ชิมชิมชิมให้ทั่วถึงครับ เราจะได้กลับไปบอกเขาถูก
ตอนนี้เราก็เช็คอินเข้าที่พักกันเรียบร้อยแล้วนะครับที่พักที่นี่มีชื่อว่า
ออชาดป่าละอู
ป่าละอูนะก็เป็นบรรยากาศอยู่ในสวนเขาบอกเป็นที่พัก กลางสวนทุเรียน
ใช่
อ่า
แต่ดูไปก็คือร่มรื่นนะต้นไม้เยอะก็ไม่ได้มีแต่ต้นทุเรียนหรอก
ร่มรื่นต้นไม้เยอะทีเดียว ใช่
แต่ว่าห้องเนี่ยใหญ่
นะ ใหญ่มาก
เออ
อลังการเดี๋ยวเราพาไปดูกันไหม
ใช่เนี่ยเราได้ทั้งหลังเลยนะตรงเนี้ยนี่แค่แบบใต้ถุนบ้านเองนะ
เออ แต่ห้องบ้านนี้หลังนี้นอนสองคนนะ
<laughs> ห้องอยู่ข้างบน ใช่เดี๋ยวพาไปดูข้างบนกัน
เออแต่แบบใหญ่มาก เออไป
ไป
ไปละ
พี่จะขี่จักรยานขึ้นข้างบนเหรอ
ขึ้นข้างบนขี่จักรยานใหญ่มากไงที่นี่ใหญ่มาก
ถึงแล้ว
ถึงแล้วไปข้างบน ชิงได้เวลามื้อเย็นแล้วฮะ
ใช่แล้ว
วันนี้ก็พิเศษนิดนึงนะวันนี้เราได้ มากินเป็น chef's table อีกครั้งหนึ่ง
ใช่เป็น chef's table แบบ Taste of ประจวบ
ใช่ฮะ
ซึ่งเราเองก็เคยกินมาหลายครั้งแล้วนะ
ใช่ กับเชฟคนนี้ด้วย
ใช่เชฟคนนี้ก็หลายรอบแล้วเชฟฮูโตจากรายการ
เออ
Top Chef Thailand
ใช่ครับ
Taste of ประจวบก็คือเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะเอาวัตถุดิบของจังหวัดประจวบ
จาก พื้นที่
ใช่มาให้เชฟเนี่ยทำเมนูพิเศษ
ใน รังสรรค์เมนูขึ้นมา
ใช่
โดยใช้วัตถุดิบในจังหวัดประจวบ
ใช่จาก8อำเภอของประจวบต้องมาดูกันว่าวันนี้เชฟเอาวัตถุดิบอะไรมาใช้บ้าง
ได้ข่าวว่า
แต่ที่แน่ๆต้องมีป่าละอูทุเรียนป่าละอูแน่เลย
แน่นอนต้องมีนะวันนี้ต้องมีป่าละอูและทุเรียนป่าละอูนั่นหนึ่งอย่าง
ใช่ไหม ใช่แล้วไม่รู้มีอะไรอีก
นะส่วนอย่างอื่นมีอะไรอีกเดี๋ยวต้องตามไปดูกัน
ป่ะหิวแล้ว
ไป ถึง
เล่นตลอดอะไม่เล่นไม่ได้
เลยนะครับ ถ้าใครที่เห็นในใบเมนูก็จะสังเกตเลยนะครับว่า วัตถุดิบเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาทั้งจากภูเขาแล้วก็จากทะเล จึงใช้คอนเซ็ปต์ที่มีชื่อว่าเกลอเขาเกลอเลครับ ไม่มีอะไรที่เราปกติเราทานอาหารทะเลเราก็ต้อง อยากกินแค่ของทะเลใช่ไหมครับ แต่ว่าจริงๆแล้วพอมาเป็นของผลไม้ที่รวมกันแล้วนะครับ อาหารไทยบ้างอาหารตะวันตกบ้าง แล้วก็วัตถุดิบจากเขาบ้าง วัตถุดิบจากแผ่นดิน คือ พื้นราบบ้างแล้วก็ทะเลบ้างนะครับ เป็นคอนเซ็ปต์
Ba-ba-da-ba-ba-ba. Ba-ba. Ba-ba-da-ba-ba. Ba-ba-da-ba-da-ba-da-ba-ba. Ba-ba. Ba-ba-da-ba-ba.
ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะเนี่ย ก็เช้าวันนี้ก็เริ่มซาแล้วก็เดี๋ยวว่าจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆที่พักหน่อยนะ
ใช่ ที่นี่ต้นไม้เยอะมากนะ
ใช่
ฝนตกแบบนี้ก็ชุ่มฉ่ำสวยดี
บรรยากาศดี นี่ดูบรรยากาศมีบัว
ใช่ อันนี้บึงบัวหลังห้องพักเราเลยนะ
เออ
สวยนะเนี่ย เช้าๆดอกบัวบาน
ใช่ ไปเดี๋ยวเราไปดู
สดใสมาก
รอบๆกันหน่อย
ไปเดินชมบรรยากาศกันจ้า รอบๆนี่ก็คือเป็นต้นทุเรียนทั้งหมดเลยนะคะ เยอะมากเลย เป็นที่พักกลางสวนทุเรียนจริงๆเลย อะไรคะ อะไร
มองเข้าไป
อ๋อ ไม่รู้มองเห็นเปล่าในกล้องอะ ไก่ อุ้ยเยอะอะ เขาชุมนุมกันอยู่ตรงนี้เองที่เราได้ยินเสียงมาตลอด
<laughs> กำลังขันเลย นี่ก็มี
เดินมาเจอต้นที่มีลูกทุเรียนแล้ว เมื่อกี้เห็นมีหลายต้นแต่ว่าไม่มีลูกค่ะ ตอนนี้เจอบ้างแล้ว เขาน่าจะตัดออกไปพอสมควรแล้ว ต้นนี้มีเยอะอยู่ เนี่ยค่ะ ตรงนู้นก็มี ข้างบนก็มีอีกหลายลูกเลยนะเนี่ย แต่ทริปนี้เรากินทุเรียนไปเยอะแล้วนะพี่นะ ไม่ใช่เราอ่ะพี่นั่นแหละ <laughs> เมย์กินไปแค่นิดเดียว
อย่าใช้คำว่าเราสินะไม่กินทุเรียนอย่ารวม
เด็ดกลับบ้านเลย
ออกจากที่พักเรามาเรียบร้อยแล้วว่าก่อนกลับก็แวะกลับมาที่ Quality Time Farm Stay เมื่อวานที่เรามากินบุฟเฟ่ทุเรียนกันแต่ว่าฝนมันตกไงก็เลยไม่ได้ถ่ายอย่างอื่นเลยทั้งๆที่ที่นี่มันมีอะไรให้ดูเยอะเลย
ใช่ ใช่ เมื่อวานไม่ได้ ใช่ไม่ได้เดินดูฟาร์มเขาเลยเนาะ
ใช่
ที่เมื่อวานเราพูดไว้ว่าเขามีนู่นนี่เยอะแยะไม่ได้ดูเลย
เออ ใช่ ก็เลย
คาใจก็เลยแวะมาอีกรอบ
กลับมาอีกรอบหนึ่งวันนี้นะไปดูกันว่าเห็นแล้วว่ามันมี
<laughs> อ่า
ของดีอยู่ปะไปดู
มีอะไรบ้างนะคะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ตรงนี้เลยก็เป็นฟาร์มผักเลยนะ
ใช่
มันเป็นแปลงผัก ออร์แกนิกที่เขาปลูก อ๋อนี่ไง watercress ที่เรากินเมื่อวานอ่ะ
เออ
แกงจืด watercress อร่อยมากเลยนะ
เออเอาไปทอดก็อร่อยนะฮะ
คือใช่คือเขาแกงเหมือนแกงจืดตำลึงไงแต่ว่าใบมันจะแบบ
อื
นุ่มกว่า
ม
นุ่มกว่าตำลึง
แน่นมากเลยฮะ
อืมน่ากินอ่ะ
นะ
อืม
เออ
น่ากิน
ใจเย็นๆนะ ไก่ ไก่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 
อ่ะที่นั่งอยู่ในตะกร้านั้นมันนั่งทำอะไรอ่ะ
ฟักไข่
อ๋อฟักไข่เหรอ
ทอด
อุ้ยตรงนี้มี
มีอะไรแพะ
แพะ มีแพะ โอ้โหร้องเลย
เออ
ร้องทันที
วันอยู่กับไก่อะ ทำไมเรามาอยู่กับไก่อะ
มีแพะด้วย น้องแพะ น้อง
ทำไมเรามาอยู่กับไก่อะเราอะ
เอ๊ะน่ารักค่ะ
มีผสมคาบพันธุ์กันบ้างป่ะ ฮะเหงาเหงาอะไรอย่างเงี้ย เออวันนี้ เอ๊ะ
อืมกระดิกหางด้วยอ่ะ
เฮ้ยเหมือนแบบรู้ว่าจะมีอะไร
นั่นดีไม่มีด้วยอะสิ
X E X X
ตรงนี้เป็นพ่อไก่พ่อพันธุ์อ่ะ
น่าจะใช่เออนี่เป็นพ่อพันธุ์
แล้วตรงนู้นก็มีอีกเล้าหนึ่งนะแม่ไก่อ่ะเยอะมากเลย
เลี้ยงไก่เยอะ
ใช่เขาเหมือนอยากพี่น้องอยากกินกล้วยอ่ะ
เข้าไม่ถึง
อยากกินกล้วย
ปกติเขาเอาไว้ให้มันกินหรือเปล่า
ใช่ไม่รู้เหมือนกัน เออดูน้องตัวนั้นดียืนมอง
ยืนมอง
มองหน้า <laughs> เอ๊ะ
<laughs> เอ้ย ร้องเหมือนกันนะ
แวะมาดูโซนคาเฟ่บ้างนะคะ ที่มีร้านกาแฟ อยู่ริมแม่น้ำนะ บรรยากาศดีอยู่นะคะ เขียวมากเลยวันนี้ฝนตกหน่อยๆ
โอเคก็เป็นอันว่าจบทริป นั่งรถเขียวเที่ยวป่าละอูไปด้วยบรรยากาศอันชุ่มฉ่ำ ของสายฝน และ สายฝนเนี่ยแหละไม่รู้ละต่ออะไร
เขียวขจีมากเที่ยวป่าหน้าฝนก็ประมาณนี้แหละสดชื่นดีเนาะ
เขียวขจี นะ
อืม
ก็ก่อนจากไปคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ
จ้า
ขอบคุณมากนะครับเลิฟๆครับแล้วเจอกันนะครับ
ฝากติดตามกันด้วยนะคะ เลิฟเลิฟ จ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายชุยชุย ไปแล้วค่ะไม่เอานะเกรงใจ นี่เราเกรงใจ เอานะเกรงใจนี่เราเกรงใจ เอานะเกรงใจ พอยัง
ยัง
เกรงใจเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าพี่ทัศน์แล้วนะเกรงใจ ใจ
เอาสักครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงได้เหงื่อกำลังดี